ฝันว่าตำรวจจับได้แน่นอนเลยค่ะ
อืม
จุดธูปมันสิเข้ากำลังวันโตเด่นเลย
รางวัลนี่เด้
โตเด่นเลย
คือเลขธูปเลา
อ๋อซื้อเลขธูป
แม่น
แสดงว่าเราจุด
มายามใดเลาถือเอาแต่เลขธูปปู่นั่นล่ะ
เราจุดธูปแม่นเนาะ
แม่นครับ
อะไรเอ่ย
จุดธูปอยู่นี่
จ้ะ
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้าอ๋อคือแม่น
แมน ได้ได้อยู่นี่ละจ้ะจุดธูปเก้าแปดเก้าประมาณ
อ๋อ จ้ะ
วันนี้หาหมื่นเลยบอกเจ้าได้สองโตหาหมื่นเลยบอก
แมนแมน แมนค่ะแมนในลอตเตอรี่น้ำหาใบอยู่ข้างนอก
ป้าลอตเตอรี่หาไว้
ป๊า ดลอตเตอรี่ก็ได้
แมน
พี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาตาใส่พี่จ๋า
มาจากสารคามโกสุมไหมค่ะ
สารคามโกสุมพิสัยมาจ้า
ค่ะ
อ่านะคะ คุณพี่นะคะ เดินทางมา
ค่ะ
วันนี้มีของมาไหว้ก็คือผลไม้เหรอคะ
แมนค่ะ
อ่า ผลไม้หลายอย่างนะคะจะเป็นเก้าอย่างนะคะเนาะ
แมนค่ะ
ใส่แสดงแรงฤทธิ์พี่น้องคือลูกกันเด้นี่ แม่นบ่พี่ ถ้ามาหาปู่คือสิใส่เสื้อแดงเนาะ เป็นหยังคือใส่เสื้อแดง ฮะ
มันดีมาก
มันไผคนที่บ่ฮู้นี่ก็จะบ่ฮู้นะ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่รู้นี่รู้รู้กันแล้วเนาะ
จ้า
เอาเว้าให้สู่ เอฟ ซี ฟังในบางคนเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ฮู้เด้ ว่าทำไมถึงใส่เสื้อแดง ใส่เฮ็ดหยังพี่
มันดีคือมักใส่สีแดง
เฮงๆกันว่ามันเฮงดีเนาะ
แห้งมันแห้ง
มันเฮงนะคะ
แห้ง
โอ้ลูกใส่หลานขึ้นหลานเนาะนี่
ลูกใต้ค่ะ
โอ
เอาพ่อไปใส่ลูกมากันหลายคนอยู่
้ บักลาก็ใส่สีแดง ใส่แดงหมดสุดบ่นี่ พี่มานเด้อบ่จ้า
กะหมานอยู่ค่ะ
อืม
<laughs> งวดว่าหัน ก็เลยมา
จ้ะ อันนี้มาแก้บนมันบ่เนี่ย
บนปู ค่ะแม่นค่ะ
อืม อันนี้มาแก้บนนะคะท่านผู้ชม
แก้บนค่ะ
ก็คือจะเป็นผลไม้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีผลไม้เก้าอย่าง แก้วมังกร ทับทิม แอปเปิ้ล ส้ม ชมพู่นะคะ สาลี่นะคะ มะพร้าว สับปะรด
เอามาข้าวให้เถาะใส่ลูก
อ่า นี่ไง
เอาลูกช้อนไหมลูก
มีแนวช้ออยู่ ทำเป็นไหมครับ
เฮ็ดเป็นว่าแม่คือเฮ็ดว่าเป็นพ่ออยู่ไสพ่อมาช้อนบักข้าวให้ดู
อ่า คุณพ่อก็มาด้วย มา
วางลงไปบนหัวแล้วก็ค่อยเคาะ เยอะไปลูก
วางบนหัว
วางบนหัวเด้อ
บนหัว
วางบนหัว
อย่าเข้าใจนะ
เอาลูกเอาเคาะ
เข้าใจผิดเด้
เออ
แล้ว ลูกพ่อว่าเอาใส่หัวลูก
แรง
อ่าเคาะมะพร้าวให้น้องเคาะมะพร้าวให้ปู่
แรงแรง
เอาอีกลูก เอาให้ทะลุ
รู้ยัง
ตรงนี้ก่อนเข้าไปได้ค่ะ
ก็จะ ไหว้ปู่ในถ้ำด้วย ปู่ชอบเหล้าขาวเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นมาประจำเพิ่นรู้ดีพี่น้อง บรรยากาศดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ
หาเอานี่ออก เฮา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 สิเอานี่ไปใส่
เอาออกยังไง
หืม ผู้โชคผู้หมานพี่น้อง โอ้ใส่เงินนำ เลขท้ายอีหยังเอ่ยขอเบิ่งแหน่ ขอเบิ่งเลขท้ายแหน่จ้ะ เลขอีหยังแม่เบิ่งกันดู
แม่ตาบ่ดีเดี๋ยวแม่ใส่
ใส่
ฮะ
แว่นก่อน
โอ้แบ่งหาร้อยพอดีพี่น้องแสดงว่าเพิ่น
ดูหน่อยสิ
หมานหลาย
ไหนดูซิ
ใส่ใส่ปากอะไร
สี่ศูนย์ศูนย์ค่ะ เลขท้ายสี่ศูนย์ศูนย์
สี่ สี่ศูนย์ศูนย์บ่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
เดี๋ยวขอขอขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
สี่
สี่ศูนย์ศูนย์ พี่น้องแอดให้เบิ่ง
พูดแล้วมันไปบ่ายท่านคุณ เดี๋ยวนั่งเอาเอาไว้ก่อน อันนี้ไว้ก่อน
ไปหนังใหญ่
ขอ นี่ก็ได้ได้อพี่
ไม่เอาเหนียว
เนี่ย
เพราะตรงนี้ไม่ได้ เพราะก็ไม่ไปเลยเออเออ นี่มาวางไว้ตรงนี้
อ่านะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย channel นะคะ วันนี้ คนเดินทางมาเยอะนะคะ เพื่อที่ว่า จะมา ไหว้ปู่นะคะ แล้วก็เป็นวันเด็กด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม นะคะท่านผู้ชมมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูพี่น้องดอกกุหลาบสวยงามมากเลยนะคะ ดอกกุหลาบ มีหลายอย่างเลยวันนี้ไข่ก็มี ก็ข้าวเหนียวมะขามหวาน แล้วก็บายสีชุดใหม่ด้วยนะคะ บายสีชุดใหม่ผลไม้ชุดใหม่วันนี้ใหม่เยอะเลยนะคะ ใหม่ตลอดสดตลอดนะคะ วังไดอ้ายทั้งพุ่นบ่ อ่ะระวังน้ำลมเด้อ จับปิงปองแล้วบ่ลูกว่าหัน อ่าบักลาจับปิงปองได้ตัวใด ได้ตัวไหนลูกฮะ
แปดสองห้า
แปดสองห้าโอ้ได้แปดสองห้า มีแต่บักลาบ่จับน้องอะไรครับ
ของแชมป์ครับ
ฮะ
แชมป์
น้องแชมป์งวดที่แล้วลูกจับไหม อ๋อแม่แม่ถูกใช่ไหม โอ้ถูกเยอะไหมลูก
สี่หมื่นห้า
โอ้ ได้เยอะเลยวันนี้ก็เลยมาวันเด็กเลยครับ โอ้นะคะ วันเด็กนะคะแม่จุดธูปหรือเปล่าวันนี้น้องแชมป์ จุดธูปได้แต่ตัวเลขยังครับ
วันนี้ขอให้ได้สามสิบ
ยังไม่รู้
ฮะยังไม่รู้
ล้าน
ยังไม่รู้
ตอนนี้จุดอยู่ใช่ไหม ไปเราไปดูกันตัวเลขไปไปดูตัวเลขของแม่กันนะคะ ว่าได้ตัวไหน งวดที่แล้วได้ถูกแปดเก้านะคะ แปดเก้า ได้สี่หมื่นห้า เอ้ยจุดทูบเลยวะจ้ะ
จุดกำลังจุดอยู่ค่ะรุ่นอยู่
อ๋อพากันรุ่นอยู่นี่มันบ่
ค่ะ
ได้ตัวตัวใดใหม่ตัวแรกได้ได้หรือยัง
ชัดได้ค่ะ เขาก็เห็นเด็กตัวใดเปลี่ยน
ว่ามันสองกับสามมาตัวเดียว
อ๋อ ว่าแม่นสองเอ้าน้องแล้วจับปิงปองได้มันก็มีสองอยู่เด้
สอง
ที่ใส่
ยังก็
เลขอะไรนะลูก
จับได้ตัวใดลูก
สองแปดสองห้าที
หืม
แต่สองหาสองหากับเลขคู่นั่นเด้ พวงกีฬาที่เขาไปไหว
อืม
เจ๊ตังมาถ่ายรูป
โอ้สวัสดีจ้าโอ้ เอฟ ซี พี่น้อง
ถ่ายรูปน้ำเนี่ย
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเอาใส่ละ
เอาไปเพื่อนถ่ายให้กัน
ตัวกิ่งเนาะ
อ่าถ่ายถ่าย เอฟ ซี พี่น้องเจอ เอฟ ซี
เจ๊ตังแล้วมัน
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เดี๋ยวรอรุ่นเด็กน้ำเพลินพร้อมพี่น้องค่ะ
เบิ่งแล้ว
กำลังวันมี
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันมีสอง
มีสองมี
สี่แปดตัว
มีสองมีสี่บ่แม่นค่ะสมมติใส่กำลังวันเจ้าเจ้าคุณเป็นไหนมาโอนทายกันเนาะ
เลขที่ที่ออกอันอันดับหนึ่งอันวันพุธ
เจ้ามันเป็นวันเลย
มันสิมีอยู่
เลขอีหยัง
กับแปดกับสอง
อ๋อเลขที่ออก
ออกบ่อย
วันพุธ
จ้ะ
นี่
เลขที่ออกจะมีหนึ่งมีสองมีแน่นอน
ข้างบนจ้ะ
โอ้แต่เป็นข้างบน มันเป็นสูตรบ่เอ้ย
จักจ้าเขาเจ้าไทยนี่ลงติดตามกับเบิ่งสินะจ้ะ
จะเอาเบิ่ง
ข้างล่างมันจะเป็นหากับเจ็ดจ้ะ
งวดก่อนออกวันหยังคะวันเสาร์มีหนึ่งมีห้ามีแปดเขาบ่
กำลังสู้กันนะคะ พี่น้องว่าเลขออกวันพุธจะได้ตัวใดนะคะ
โอ้มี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 นี่แม่เลขกำลังวันอะเจ๊ตังเขาทุกงวดเลย
ฮะ ใส่
งวดก่อนนั่นเสานั้นว่าหาแปดเต็มๆเลย
งวดนี้เด้
เอาอย่าโอนเงินดอก
งวดก่อนนั้นหาแปดเต็มๆ
งวดนี้เด้งวดนี้เด้
งวดนี้วันพุธเจ๊ตังสองสี่สองแปดสี่เอาเลย
งวดถัดมามันออกแต่แปดเก้า
จุดทูบได้อันงวดวันที่หนึ่งตัว
งวดนี้
แปดสองสี่
เน้นตัวใดเจ้าอ้าย
โอ้ถ้าถามแฟนกัน
อ๋อ
แสดงว่าคนดวงเฮงอยู่นี่ตัวนี้
อ๋อต้องให้เราเป็นผู้พิจารณาเลข
ของผมเนี่ยมันเขางวดงวดนั้นมันออกวันเสาร์เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
แปดหาล่างว่า
งวด
เราก็ถือ
สิมาออกวันหยัง
ออกวันพุธค่ะ
เราก็ถือ
วันพุธ
เออ
ที่ว่าวันพุธ
วันนั้นออกยังเรียก
ค่ะ
เรียกล่างออกยังออกวัน
ออกออกอันอันอัน แปดอันบ่ออกอันแปดห้า
แปดหาจากจากแปดหาไปมันยังก็
ไป แม่นยังวะ
แปดเก้า
ว่าแปด
อ๋อเยี่ยมโอ้ย
เจ็ดห้าตัวใด
ไปอีกแมันบ่ย้อนไปอีกแมันบ่
มันออกอย่าง
เจ็ดหาบนแปดหาล่าง
ออก
จ้า
ยังมางวดนั้นวะ
ข่อยลืมแล้ว
กันดิ
ข่อยลืมแล้ว
เราถือมาทุกงวด
อืม
บ่ถือแต่เจ็ดเก้ากับ
ถึกจักงวด
เก้าหนึ่งนั่นแหละ
ถึกจักงวดแล้วแฟนเจ้า
สี่งวดแล้วครับ มาหาเที่ยถึงสี่เที่ย
ปาดอันที่ถึกนี่คือเบิ่งเลขจากไสแน่
สี่แล้วสองสี่แล้ว
เรา เราตื่นเลขถูกเรา
อ๋อซื้อเลขถูก
แม่น
แสดงว่าเราจุด
นั่นเป็นสี่
มาย่ำใดเราถือเอาแต่เลขถูกปูนแหละ
เราจุดถูกแม่นนะ
แม่นครับ
อัน
งวด
อันนี้
แปดเก้าเก้าแปดเก้างวด
อันนี้มางวดหารมานี่
งวดงวดที่หก
อ๋องวดที่หก
ถึงสี่งวด
มาห้างวด
หางวดนี้
มา
มาหาถึกสี่
มาหาถึกสี่
อันนี้งวดที่หก
งวดนี้จะเป็นงวดที่หก
ครับ
เอาง่ายๆซะมาหารุดหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่ะรอดูรอดูพี่น้อง
ของเราได้สี่เลย
เจ้าเนี่ยแหละกับเราได้เดียวกัน
ยายปีกับยายน้อยกับมากับพี่น้อง
นั่นเห็นเนาะ
ได้แล้วบ่เอ้ย
พอดี
มาเด้อ
เอา
สี่
แล้วเลขอยู่ไส
สอง สองก็มีนะสองเนาะ
เอา
ก็เป็นสี่
เลขสอง
เมื่อไงนี่เลยค่ะผู้เพิ่นถือหาหมื่นออกแล้วนี่ได้สองสี่แล้ว
สี่แล้ว
อ่ะรอรอรอจะได้เอ้ย
จุดธูปอยู่นี่
จ้ะ
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
แมน
อ๋อคือแม่น
นี่ได้อยู่นี่ละจ้ะ
อ๋อ
จุดธูปเก้าแปดเก้าประมาณ
จ้ะ
ได้หาหมื่นได้บอกเจ้าได้สองโตหาหมื่นได้บอก
แมนแมน แมนค่ะแมน
อืม
ในลอตเตอรี่น้ำหาใบอยู่ข้างนอก
ปลาลอตเตอรี่หาใบ
ป๊าดลอตเตอรี่ก็ได้
แมน เพิ่นลดให้เจ็ดร้อยหาใบเจ็ดร้อย
ใต้ดินก็ได้ จ้ะ
แล้วเราเจ้านึงบอกว่ามาเอาน้ำคอยเก้าแปดเก้าแปดเก้าเพิ่นว่าว่าเก้าแปดเก้า
รวมรวมเบ็ดเสร็จได้เงินเท่าไหร่คะ รวมเบ็ดเสร็จได้เงินเท่าไหร่
เอาได้หาหมื่นกว่านั่นล่ะบัดทีนี้ก็เลยว่า
นั่น
โอ้ยข่อยเงินบ่ค่อยมีข่อยก็เลยเอาน้ำเหล้าแค่หาใบอีกหาใบนั่นบ่เอาเพิ่นบอกว่าเก้าแปดเก้าเพิ่นให้เอาอีกบ่
อืม ถ้าแม่นเจ้าอีกเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ย
ว่ามันหมดหลายแล้วเลย
บอก
ค่ะ
บ่เอาจุดได้อยู่นี่ล่ะ
ให้ถือปังๆเด้อปูเอ้ยบักขามบานไม่ได้หลายถุงนะบันฟ้าเอ้ย
ก็เลยเป่าไปซื้อ อันนี้ออกไปสิไปซื้ออัน สี่สองค่ะ
อ๋อ
สี่สองบอก
สี่สอง
กับสองสี่
ถือ จุดจุด
ซื้อซ้ำนั่นละนี่สิซื้อ
เอาบ่เอาอีกบอก
หมดหมดว่าหมดแต่ว่าสิมาเก่งแบบ
เอาแล้วมาข้างบนอ๋อ
แค่สองตัว
ส่วนมากนี่เอาเลขทูปตลอดบ่เอ่ยอืม
แม่นค่ะเอาเลขธูปตลอด
จากปูนี่เนาะค่ะเนาะ
กับปูก็เล่นแน่แต่ว่าก็บ่หลายปานใดเนาะ
น้อยก็ได้สามตัว
คือว่าเฮาเอาเอาดวงเฮา
คือกันเลย
เอาผู้ใดโทรหาคุยหึ
เป็นหลักพร้อมแม่นบ่จ้ะ
แม่น แม่น
ผู้ใดโทรมาคุยบ่ได้เบอร์เพิ่นเตยบ่
นี่ลูกชาย
ตัวเมีย
ได้ตัวไหนนะลูก
มันอยู่หน้าคุณบ่ยาย
ตัวไหนนะ
แม่ก็
เว้าอีกไหมก็ดู
สองเที่ย
มันมันจะคือของแม่บ่
ซื้อสองหาหาสองตั้งหลาย
ของบักลาตัวใดก็
สองสี่สี่สองนั่นนี่เลขข่อย
อาจารย์
จับปิงปองไหม
อย่ามาสองสี่สอง
แปดอะไรนะ แปดสองห้า
แล้วมันข้างล่าง
อันนี้มันสองสี่เนาะ
ได้เลย นี่ของหน่อย
ใช่ไหม
ก็สี่สองแปดเต็มเต็มกำลังวันเลย
เออ
เต็มกำลังวัน
รอลุ้นนะคะ ว่าจะเป็นเลขกำลังวันหรือเปล่า
ถ้าถ้าถ้าออกเขามาเจอกันอยู่นี่เด้อ
ครับ
ลูกชายได้แปดสองห้าคุณแม่จุดได้
ฮัลโหล
มันก็มีสองสี่เลยพี่น้อง
ผู้ใดน่ะ ฮะ
มีสองสี่
บอบอเขาบ่ได้
แล้วก็อันหกสามสามหกกับข้างล่าง
เก้าศูนย์ออกข้างบน คือคือกัน
อืม
ที่มานะคะเนาะ
เอา
ค่ะ
มีสองตัวหนึ่งอีดีสองตัวเราจะได้สองตัวแท้
หกสามสามหกแล้วก็เก้า ศูนย์กับข้างล่าง
เก้าหาหนึ่ง
นั่นดิ
แล้วก็เก้าแปดแปดเก้ากับข้างล่างแล้วก็หาหนึ่ง
ค่ะ
มันบ่มีเลขแม่ยาย
หาหนึ่งได้ข้างบน
มันบ่มีเลขแม่ยาย
อืม
มีอยู่นั่นค่ะมี
ของ
เดี๋ยวก็มี
อยู่ นั่นกำลังเห็นหัวนั่น
รอก่อนค่ะ ใจเย็นๆเนาะ
เย็นเย็น
แต่ว่าจุดถูกแม่นอีหลีเนาะพี่เนาะ
แต่คันสิให้ซื้ออีหลีนี่สิซื้อสี่สองค่ะ
ให้เราแปะผัวเราเบาเราแปะแม่น
สิซื้อสี่สอง
อืม
เราสิซื้อแต่สี่
ซื้อลอตเตอรี่
แล้วมาแล้วมางวด
สอง
ค่ะ
ที่หกเนี่ยแล้วถือสี่งวดแล้ว
เดี๋ยวเสียวเลขให้เจ้าเบิ่งเสียละ
ไหน
ข่อยก็มาหวดที่
กำลังโซเลกันได้พี่
ได้แต่เลข
เออมาบอกกัน
น้องผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีก็คอมเมนต์มาแต่ว่าที่แน่ๆพี่เพิ่น
พวกผมมางวดที่ว่าพันทุ่มมาศูนย์
มาหางวดถือซี่งวดก็บ่ธรรมดาเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
อย่างน้อยก็คือเฮามีเงิน
งวดนั้นงวดแรกพวกผมมา
ส่วนมากสิได้แต่
ที่สิทำบุญ
แต่ว่า
เลข
แล้วนะ
เก้าหาหนึ่งเลย
มากเลยเติม
เลข
แม่น
ถึกสู้หวดอยุตว่าหันหวดละบ่ได้
บาดนี้เลขทูบเราได้
ก็ธรรมดาแล้วเฮายังกระสุนเฮาบ่ทันได้หลายคือเขา
แม่ นี่เด้
ทะเบียนรถเลยว่ามันออก
นี่เด้เด้เจ้าจุดธูปมันสิเข้ากำลังวันโตเด่นเลย
สามหกหกสามลัง
รางวัลนี่เด้
โตเด่นเลย
นั่นน่ะ
นี่ที่ข่อยสิซื้อ
เด่น
นี่แหละ
เห็นบ่
ตัวใด
ที่ถือซีซีมางวดนี้ถ้าเพิ่นผู้ใดได้สองซีก็
สี่สอง นี่
เอาเว้าดูตัวใดเด่น
คือสองซี
สี่สองเลย
น่ะไหมคะ
นี่
เอา
เลขเด่นไหนเว้าเว้า
สี่สอง
บ่ถ้าของอาจารย์นตติสิมีสิบเก้าเลยจ้าสิบเก้า
จ้ะ จ้ะ
ศูนย์เก้า
อ๋อ
เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
แปดเก้า
เดี๋ยวรอเลขทูบนะคะลุ้นนะคะ กับคนมีโชคนะคะ
ย่านเก้าอยู่เลยย่านเก้าอยู่
นี่นะคะตัวเลขนะคะที่พี่เขาจุดนะคะสองสี่
แปดนิดเดียว
สองสี่อะไรเนาะนี่พี่น้อง
คนมือเฮงติ
สองสี่แปดบ่นี่พี่น้อง
ย่านเป็นแปด
เก้า
คอยว่าแปดได้นี่
เก้ามารับตังค์กับผมด้วย
ใช่ไหม
เป็นยังเกาะสองสามเก้า
มารับตังค์
แสดงว่าไม่ได้ดู
สองสี่แปดหรือเปล่าน่าจะเป็นสองสี่แปดนะคะท่านผู้ชมโอ้ยแตกพร้อมทูบทูบแตกด้วยค่ะท่านผู้ชม อืม
อืมคือจังสั่นพาคือแตก
แตกก็แม่นตัวเนาะ
เอาบอก
เลขแตกก็คือเลขสี่ออกว่าสั่น
เลขสิออก
แมนตัวนี้แหละ บางคนก็ว่าเลข
แปดแปดแปดมันแปดอีหลีนะ
แปดจริงๆนะคะสองสี่แปด
แตกก็ซื้อสามตัวได้สามตัว
สามตัวแปด
บ่
ลูกชายได้ห้าสองแปดนั่นบ่ลูกห้าสองแปดใช่ไหมของหนูอ่ะ ลูกห้าสองแปดแม่ได้สองสี่แปดนะคะ แต้มเดียวนะคะ ถูกมาแล้วสี่งวดติดนะคะ
แปด
โอ้เลขแปดจริง ๆ นะคะ
สี่สองสี่แปด
แมนสองสี่แปดจ้ะ
จุดได้เลยนี่ไหมเจ้าคือมือแม่นแท้ตามกำลัง
นั่นล่ะ
เอ้ยให้เน้นตัวใดเอ้ยเน้นตัวใดเน้นตัวใด
เน้นสี่สองล่ะค่ะที่ไปซื้อสี่สอง
แม่นจับ ตัวที่เน้นที่สุดจะเป็นสี่สองนะคะ
สี่สอง
อ่ะสี่สองสองสี่นะคะ
แต่ว่าส่วนมากมากเลขเก้าสามมากกว่าเขาซื้อเก้าสามไปเราหาร้อยเนี่ย
อืม
เลขใต้ดิน
เก้าสามก็ซื้อไว้แล้ว
ที่นี่ที่บ้านบนภูแบบว่าขอเป็นใบล่ะเสียผลไม้มาไหวกันก็เลยมาถึงได้ยากหลายเอาบุญ
จ้ะจ้ะ
ก็เลยได้มา
แต่ว่าเจ้าก็คือมั่นใจเลขที่เจ้าของจุดก็คือเป็นหลักอยู่แล้ว
ส่วนมากสิได้แต่เลขจุดนะคะ
อืมมีดวงฝันอยู่บ่ฝันอยู่บ่เจ้าฝันบ่
ถามว่าฝันเหรอ
อืม
ตอนที่บ้านก็กับฝันมีก็มาซื้อกระเป๋ากระเป๋ามาขาดมันบอกกระเป๋าอันเก่า
ค่ะ
มีสั่งมาใหม่ด้วยนี่สั่งมาใหม่แต่สีเดียวกันทองอยู่ในกระเป๋านี่เขาสิลักมันบอกทองคิดว่าทองมันเป็นสีมือเป็นหากับสองหาสองสี่นี่ล่ะ
จ้ะอืม
ฝันว่าตำรวจจับได้แน่นอนเลยค่ะ
โอ้ฝันฝันว่าตำรวจจับว่าจะได้เลขกับเขาซะนะ
ฝันว่าตำรวจจับ
อืม
จับมาสิไปซื้อเก้าสามสามเก้าเจ็ดเก้าสามอะไร
เจ็ดเก้าสามก็ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้เราเลขสามตัว
อ๋อเจ็ดเก้าสามนะคะ เลขสามตัว
คือซื้อตัวใดให้ถือไหม
จังได้กับคอไว้แล้วซื้อตัวใดให้ถือให้โชคๆมันมันๆเอ้ยสาธุสาธุสาธุจ้ะ